ที่ต่างๆทุกสถานที่แล้วนะใช่ไหมนั้นแสดงว่ามันตอนนี้วันนี้อากาศดีตรงกันหนักแล้วกันเนี่ย ไอ้ถ้อยเสียแล้ว ลมไม่มีเลย
นะครับ
มากนะครับ
การลอยตัวและการกระจายของฝุ่นละอองอยู่ในระดับต่ำ การไหลเวียนและการถ่ายเทอากาศไม่ดีจึง หยุดเผา หยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราเพื่อกิจกรรมการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ Kick off ป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอบคุณท่านรองประพันธ์ฮะครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านหัวหน้าหน่วยงานทุกๆส่วนราชการทุกๆหน่วยงานครับจังหวัดข้างเคียงเรารวมทั้งคนทั้งหมดที่จะต้องมาเดินทางผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรา นะครับมอบนโยบายไปแล้วทำไปแล้วทั้งหมดแต่วันนี้ต้องปณีตยิ่งขึ้นนะฮะ ให้ไปพบที่นั่นแล้วก็ไปตรวจที่นั่นพยายามไม่ปิดบนถนนเนื่องจากอะไรฮะถ้าเราปิดแล้วจับบนถนนต้องยิ่งในช่วงเช้ากับตอนคืนที่ท่านสังเกตนะฮะเดี๋ยวช่วงสายๆอากาศจะดีขึ้นเล็กน้อยและสองบางจุดตอนนี้เนี่ยไปติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ นะครับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มีทั้งสิบหกอำเภอนะครับเป็นเบอร์หมายเลข ฮอตไลน์ก็ดีหรือเบอร์หมายเลขไหนบ้างเพราะฉะนั้นปีนี้ไปทำความเข้าใจนะครับไปขอไปเนี่ยก็ไปติดหญ้ามันแห้ง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่บางปะหันที่นครหลวง นะครับดำเนินการไปแล้วแล้วก็อีกสี่
ที่มาจากการเผากลางแจ้งเศษไม้ใบอ้อย ขยะพลาสติกควันเหล่านี้ไม่เพียงทำร้ายสิ่งแวดล้อม
เฮ้ยเขาจะฉีดน้ำตรงนี้เลยเหรอ
แล้วมีอากาศได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ใช่
ไปถึงเข้าไปนี่จะ